จ๊ะเอ๋ใครนะคนสวยนี่นะมาแล้ว มาแล้วสุดหล่อมาแล้ว นี่ เสื้อมามิตัดให้เองเลยนะ <laughs> อย่างเท่เลย <laughs> ใช่ไหม วันนี้อารมณ์ดีแม่คีน่าอยู่ตรงนู้น จะนอนแล้วยังเด็กๆง่วงนอนเลยลูกนะ นึกเพลงไม่ออกแล้วนะ นอนเลยครับ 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 น้องเพชรใจ สุดโลสุดโลสุดโล สุดโลสุดโล สุดโล โอ้โอ้ใครอ่ะใครอยู่ในนี้เหรอ ใครอยู่ในนี้อ่ะโห ขึ้นกล้องขึ้นกล้องนะเราอ่ะ อันนี้ตื่นนะครับ อันนี้ตื่นกันทุกคนเลยนะครับ อ้าวจะหลับอีกแล้ว จะหลับอีกแล้วรอฟังเพลงเหรอเดี๋ยวค่อยร้องนะ